นี่จ้ะพี่น้อง ตำตีนไก่กุ้งสดเฮาพี่น้องเอ้ย เทหากมันลงไปเลยจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้ะ กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพบกับสองสาวอำนาจ Channel จ้ะพี่น้องมีสาวอำนาจเลยส้มตำตีนไก่จ้ะแล้วก็ ใส่กุ้งสดเด้อจ้ะพี่น้องส้มตำตีนไก่ใส่ กุ้งสดจ้ะ ร้านป้าคนสวยประจำนะคะเนี่ยบ่ได้ตำเองเด้อจ้ะพี่น้อง มาจ้ะมาแซ่บๆสาวอำนาจเด้อจ้ะผู้ใดเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ น้ำลายแตกจ้ะพี่น้องแซ่บกันจ้ะพี่น้องมา เฮ็ดเวียกหากันแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ข้าวซ้ำข้าวเช้าเลยนี่แต่ว่าบ่กินข้าวเลยจ้ะมื้อนี้ ผักแกล้มเฮา ขนาดรู้อยู่นะจ๊ะพี่น้องเนาะ กะหล่ำ ลวกแซ่บแต่ว่าดิบก็กินบ่ได้จ้ะพี่น้อง อืม เอาไปลวกมันหวานนะพี่น้อง อืม มะระขี้นกน้อยจ้ะพี่น้อง ขาไก่จ้าขาไก่ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อจ้ะพี่น้องยาก อืม อืม หวานจ้ะ มะระขี้นกหวานหวานจ้ะพี่น้อง <laughs> เมื่ออ้อมพักเลยจ้ะพี่น้อง ลืมถ่ายคลิปกินให้เบิ่งจ้ะ ฟ้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จ้ะพี่น้องเอ้ย ตำหน้าตำหลังอยู่ขี้หลงขี้ลืมนำบัดนี้พี่น้องเอ้ย กล้องก็เดี๋ยวสั่นมันพัดลมพัดลมเป่าอะ อืม จั่งซี้เลยจ้ะ ลงโตจ้ะ สั่งเพิ่นว่าเปรี้ยวหวานบ่เน้นเผ็ดจ้ะพี่น้อง มีน้ำเก๊กฮวยแก้เมื่อยนำจ้ะ <laughs> แก้เผ็ดจ้ะพี่น้องเอ้ย กินไปสั่นละ ครึ้มคือฝนสิตกจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ทางบ้านเราจักเป็นจั่งใดเนาะ อืม แบบสะใจมากเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย หน้านี้มันต้องแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะกินหลายๆซุ่มกัน ใส่ผักกะแยงจ้ะพี่น้อง แต่ว่าทางบ้านสาวอำนาจ แกงใส่ผักขะแยงก็คือผักขะแยงเด้พี่น้องแกงใส่ ผักขาก็คือใส่ผักขานะแต่ว่าบ้านย่าคืออยู่แถวอุดรเนาะ บ้านย่า ตำข้าวเบื่อเพิ่นก็ใส่ต้องใส่หัวหอมนะพี่น้อง หัวหอมแล้วก็ใส่ผักอีตู่แล้วก็ใส่ผักขาจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วก็ใส่ตะไคร้จั่งซี้นะ มันก็เลยเป็นแปลกๆโอ้ยกลับบ้านมื้อนั้นเนาะ ไปอั่น ส่งลูกสาวคนใหญ่น่ะพี่น้องเอ้ย ไปเจออั่นแกงหน่อไม้อั่นแม่ใหญ่เนาะสูตรแบบดั้งเดิมเรากินมาแต่น้อยจนใหญ่โอ้ยแซ่บหลายจ้ะพี่น้อง เหมือนหน่อไม้อะ เพิ่นก็แกงใส่ผักสะผักขาเนาะบ้าน เขาอั่นสาวอำนาจเพิ่นแกงใส่ผักขาคือผักขาเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้เฒ่าแกงเนาะพี่น้อง แกงแซ่บอั่น แต่ว่ามันก็สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ได้ว่ากัน มาอยู่กรุงเทพอั่น เวลาสาวอำนาจแกงขายจั่งซี้ ก็ใส่อยู่เด้อ ตำข้าวเบื่อใส่หัวหอม ผักอีตู่ผักขาจั่งซี้ หัวฉิงไค แต่ลางเทื่อก็บ่ใส่ ผู้เพิ่นอีสานขนาดแท้เพิ่นก็สิบ่ใส่คือกันบ่จัก คือก็บ่รู้คือกันนะ อืมคันลวกก็กินได้จ้ะพี่น้อง กะหล่ำอะ คันบ่ลวกก็ เป็นยึงๆท้องอะ เดี๋ยวสาวอำนาจเฮ็ดเพจอยู่เด้อจ้ะ เฮ็ดเพจสาวอำนาจพาแซ่บอยู่จ้ะ ช่วงนี้ยัง ยุ่งยากอยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> หลายอย่างหลายแนวจ้ะพี่น้อง สาวอำนาจ Channel แต่ชื่อจริงชื่อพีชจ้ะพี่น้องเอ้ย ว่าตั้งชื่ออัน ใน เฟซบุ๊ก ไง เพราะไม่ใช่ใน เฟซบุ๊ก ในอัน YouTube จ้ะ สาวอำนาจเพราะว่าอยู่จังหวัดอำนาจจ้ะพี่น้อง ป้าแล้วก็เฮ็ดถือใจถือใจจ้ะ ร้านประจำ มื้อใดบ่ได้สั่งเบียร์แล้วมื้อนี้บ่เอาเบียร์บ่เพิ่นสิถาม <laughs> ลุงก็ได้ กินอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ยกิน เพื่อเลือด แต่มันสูบฉี่ไปกินอยู่จ้ะ ถ้าได้กินละคำเว้าบ่อึดนะพี่น้องบ่กินละเฮ็ดซึ่งดึงอยู่บาดนี้ สามหน่อยกินกาแฟ ลดหุ่นจ้ะพี่น้องเอ้ย มันได้กินบ่ ได้หลาย มันบอกให้เรากินแบบว่าอิ่มแล้ว เราจะเปิดโต๊ะอยู่เดี๋ยวให้สามหนาด น้ำหนักลงก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่งกินคอลลาเจนเพิ่งกาแฟ ดีท็อกก็มีเด้อจ้ะ หาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของแม่ค้าได้เลยจ้ะ แพงๆกัน ยี่สิบพุ่นน่ะ ผักก็แพงพี่น้องเอ้ย คันผัวเกษียณนั่น พี่น้องสาวนาจะไปหาปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลา กรุงเทพมีแต่รายจ่ายจ้ะพี่น้อง หาได้มา หาได้มาหากระจายไปสิบครึ่งสินะพี่น้อง ข้าวของแพงผักเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย ห้าบาทกำไอ้เนี่ย ตามหน้าจากคนบ่ค่อยกินผักเนาะเมื่อบ้าน ว่ามันงัว อยู่บ้านมันสิกินผัก มากรุงเทพมันอึดมันอยากอะไรเนาะ ว่ามันงัวมันสิยั่งพี่น้อง กินเบิด แห้งแซ่บเลยบัดนี้ผักปลอดสารพิษเนาะอยู่บ้านเฮาผู้เฒ่าเพิ่นปลูกบัดนี้ กล้องขยับบ่พี่น้องเพราะว่าเปิดพัดลมเด้อจ้ะพี่น้อง กินไปนำเว้าไปนำอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ป้าถ้าเจ้าเบิ่งคลิปอยู่อันนี้เอาไว้เอาไว้ให้หนูอมเวลาเผ็ดเหรอ <laughs> เว้าหยอกซื่อๆเด้อจ้ะ <laughs> น้ำตาลเพิ่นจ้ะ มันเพิ่นฟ้าวล่ะหว่า เว้าหยอกเพิ่นซื่อๆดอกจ้ะแต่เพิ่นก็เฮ็ดแซ่บอยู่ ร้านประจำของลูกของหลาน <laughs> อืม อืม เหี่ยปากเหี่ยคอพี่น้องเนาะ ถ้าสามีสามนั่นก็กลับบ้าน ไปให้สามนาตำอยู่บ้านสามนาไปตำอยู่เด้อ น้ำหนักจะเลิศเนาะ ก็ตำขายอยู่เลย เปิดร้านขายส้มตำขายลาบขายก้อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่สามีบ่ให้ไป เขาเจ้าย้านบ่มีไผซักผ้าให้ <laughs> อืม กะหล่ำลวกแซ่บอยู่จ้ะแต่ดิบนี่บ่ไหว อืม น้ำเก๊กฮวยอีกคนจ้ะ บัดนี้ก็สิไปไลฟ์โพสต์ขายเสื้อผ้าเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> มันจั่งมีความเว้าจ้ะพี่น้อง เฮากิน เฮากินเราก็รู้จักเจ้าของนะพี่น้อง อีกระปูดอง หอมจ้ะพี่น้องเอ้ย หอมคัก อืมเพิ่นมาพี่น้องมันกินหน่อยเดียวอีหลีเด้อ เดี๋ยวสาวน่าสิมารีวิวมันคืออิหยัง อันที่อ้วนเนี่ยบ่ได้อ้วนหยังเด้ มันเป็นน้ำบวม บวมน้ำเก๊กฮวย ย่างเต็มถาดอันเนี้ยแต่ก็สิเล่มคือเก่ามันบ่เสีย เพราะว่า อั่น เราบ่ได้ใส่เส้นขนมจีนค่ะ ใส่ขนมจีนเนี่ยเสียไวจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวอำนาจ Channel นำแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิ พยายามสรรหาแนวกินบ้านๆมาดอกจ้ะ แต่ว่าแบบคือสาวอำนาจกำลังอันนี้รักษาหุ่นอยู่นะจ้ะกำลังแบบว่าทดลองอยู่ มันก็เลยกินหยังบ่ค่อยแซ่บปานใดนะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ก็สุดยอดจ้ะแซ่บส้มตำลาวแซ่บแฮงจ้ะ ส้มตำป่าร้านประจำ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ